เว็บไซต์ AutoThailand ขอต้อนรับเข้าสู่การทดสอบ ไทยรุ่ง TR Transformer II ใหม่ เมื่อจะพูดถึงรถยนต์แบรนด์ไทย เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักไทยรุ่งยูเนียนคาร์ซึ่งในปัจจุบันได้ออกแบบและพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ โดยล่าสุดนั้นไทยรุ่งได้เปิดตัว TR Transformer II โฉมใหม่ โดยออกแบบภายใต้แนวคิดซูเปอร์ฮีโร่ของเมืองไทย โดยได้ตัวแสดงไอออนแมนมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทีมงาน AutoThailand ได้มีโอกาสนำรถยนต์จากค่ายไทยรุ่งมาทำการทดสอบ และครั้งนี้จะพิเศษมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ด้วยรถคันที่เรานำมาทดสอบนี้ เป็นรถต้นแบบคันแรก เป็นตัวโชว์ในวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ที่มีความโดดเด่นจากรูปโฉมภายนอก สีสันภายนอกที่มีความสะดุดตา สมรรถนะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามกันได้เลยครับ TR Transformer II โฉมใหม่ ด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่หมด ทั้งกันชนหน้าและกันชนหลังดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบไบซีนอนขนาด 3.5 นิ้ว ไฟ daytime พร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัว ที่บริเวณกันชนหน้าหลัง ยังติดตั้งไฟตัดหมอก พร้อมกล้องมองหลังที่แสดงผลผ่านหน้าจอเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ กว้างขวาง คอนโซลด้านหน้าและเบาะนั่งโดยสาร รวมถึงออปชั่นต่างๆ ยกมาจาก Toyota Hilux Revo
Or at least that's the impression I get, 'cause you're smooth and you're wet and she's not aware yet, but she's yours. She'll be saying, use me, show me the jacuzzi. I imagine that.
TR Transformer II โฉมใหม่ พัฒนาขึ้นบนโครงสร้างของรถยนต์ Toyota Hilux Revo แบบขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูง ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2GD FTV พร้อมเทอร์โบแปรผัน ขนาด 2.4 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบ แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ช่วงทดสอบ TR Transformer II โฉมใหม่กับทีมงาน AutoThailand แลกสัมผัสกับ TR Transformer II โฉมใหม่ ต้องยอมรับเลยครับว่า ด้วยรูปโฉมภายนอกที่ดูแปลกตา ตั้งแต่การออกแบบที่ด้านหน้า รวมถึงตัวรถที่ทำสีพิเศษ ในคอนเซปต์ของ Iron Man ที่มาพร้อมล้ออลลอยสีเหลืองทองขนาด 20 นิ้ว พร้อมยาง mud terrain จาก BF Goodrich เรียกว่าขับขี่ไปที่ใดก็สามารถเรียกความสนใจจากผู้พบเห็น ให้ต้องเหลียวหลังกลับมามองก้าวสู่ห้องโดยสาร อุปกรณ์ภายในเรียกว่ายกกันมาทั้งชุดจาก Toyota Hilux Revo โดยเบาะนั่งนั้นหุ้มหนังสีพิเศษ ปักโลโก้ Transformer ถึงตรงนี้เท่าที่สังเกตและสำรวจดูการประกอบต่างๆ ต้องบอกเลยว่างานประกอบทำได้เรียบร้อยกว่ารุ่นเดิม และชุดคอนโซลของ Hilux Revo ที่นำมาติดตั้งใน TR Transformer II โฉมใหม่นั้นทำได้อย่างลงตัว ดูทันสมัยเข้ากับแนวทางการออกแบบ และด้วยตัวรถที่กว้างใหญ่ ภายในห้องโดยสารที่มีความกว้างขวาง หลายคนก็อาจกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องระบบปรับอากาศ ซึ่งตรงนี้ขอบอกเลยว่า ระบบปรับอากาศจากโตโยต้านั้น สามารถทำความเย็นได้อย่างทันใจ สามารถส่งแรงลมกระจายความเย็นได้อย่างทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร หรือแม้ในช่วงที่ต้องจอดรถกลางแดด เมื่อขึ้นรถเปิดแอร์รอไม่นานก็สามารถสัมผัสความเย็นได้อย่างรวดเร็วสำหรับความรู้สึกในช่วงการขับขี่นั้น พละกำลังจากเครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้า ที่มีแรงบิดถึง 400 นิวตันเมตร ที่สามารถเรียกใช้งานได้ในรอบต่ำ ก็มีพละกำลังได้ค่อนข้างทันใจ จะรู้สึกอืดไปบ้างกันในช่วงออกตัว ที่ต้องลากตัวถังหนักกว่า 2 ตัน แต่เมื่อเคลื่อนตัวออกไปด้วยความเร็วแล้ว สามารถเติมคันเร่งเรียกพละกำลังออกมาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก และถ้าต้องการสนุกกับการขับขี่ ก็สามารถเลือกโหมดขับขี่โหมด S รวมถึงปุ่ม Power Mode ก็จะรู้สึกได้ถึงอัตราเร่งที่มาไวและเหยียบได้ติดเท้ามากขึ้น อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ ต้องวางแผนในการเดินทาง เพราะด้วยตัวรถที่มีขนาดสูงใหญ่แบบนี้ สถานที่จอดและเส้นทางในการขับขี่ จะต้องเผื่อทั้งความกว้างความสูงของตัวรถ เพื่อให้สามารถขับขี่เดินทางกันได้อย่างปลอดภัย ส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่างนั้น ก็สามารถให้ความนุ่มนวลหนึบนุ่มในระดับหนึ่ง เรียกว่าตัวถังรถที่มีความเป็นเหลี่ยมสันแบบนี้ น่าจะเหมาะกับการขับขี่แบบเรื่อยๆสำหรับรถคันนี้ยังมาพร้อมล้อขนาด 20 นิ้ว ถ้าต้องใช้งานกันแบบลุยๆ ก็อาจจะไม่เต็มที่นัก แต่ถ้าพูดกันถึงเรื่องความสวยงามแล้ว เรียกว่าไม่เป็นสองรองใคร และอีกจุดหนึ่งที่ไว้วางใจได้ก็คือ ระบบเบรกของโตโยต้าในโฉมนี้ สามารถให้การขับขี่ได้มั่นใจเลยทีเดียว ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ TR Transformer II โฉมใหม่ รถยนต์อเนกประสงค์ SUV แบรนด์คนไทย ด้วยรูปโฉมภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ภายในห้องโดยสารกว้างขวางที่สำคัญ สบายใจหมดห่วงได้เลยกับการดูแลบำรุงรักษา เพราะสามารถเข้ารับบริการด้านเครื่องยนต์และช่วงล่างที่ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศ เรียกว่าถ้าต้องการความแตกต่างจากรถเดิมๆทั่วไป TR Transformer II โฉมใหม่ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าลองเหมือนกันนะครับ